เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นั่นมัน monster อยู่ข้างหลังเราดิ
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยขนาดนี้
แล้วมึง ดูหน้าเจคอบ
ตายเหอะ
แล้วมีแต่ผู้ชาย
ดิไอ้เหี้ย
วิ่ง
นั่นโดดโอ้ย
โทเนอร์
โอ้โหเหี้ยอย่าหันก็ไปมองหลังอย่าก็โอ้โห
เฮ้ยวิ่ง speed ด้วยเหรอสัตว์
โอ้ต้องเร่ง speed ให้กลัวเราหนีไม่รอด
Temple Run ปะเนี่ยไอ้
speed speed
ไอ้เหี้ย
กูบอกได้แค่นี้กูบอกได้แค่นี้ใกล้มากใกล้มากอย่าหันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียวใกล้มาก จะถึงหลังแล้วจะถึงหลังแล้วเร็วกว่านี้จะถึงหลังแล้ว
หันไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้ ฟุก
Subway Surfers Subway Surfers
ไอ้ฟุก
ชิบหายแล้ว
speed
Subway
ชิบหายแล้ว
มากอ่ะ
Surfers
ชิดมากชิดมากอือหือ
Subway Surfers
โอ้โหโอ้โห
อย่าลอกอย่าลอก
อย่าโลกอย่าโลกเจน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  กูอยากเป็นคนวิ่งอ่ะชอบวิ่งอ่ะอยากวิ่งอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
ยังเป็น speed เยอะ
อุ้ยอุ้ยโห
ยังเป็นทำดีเอาแบบนี้
อุ้ยเหี้ย
เอาพี่คิวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายนานแล้วลูก
โอ้ย
อ๋อเหรอ หนูตายตั้งแต่ด่านแรกเลยอะ
ไอ้ชัด พี่ตายด่านสามแต่เมื่อกี้แหละ
อุ้ย Subway Surfers Subway Surfers เหี้ยเอ้ย
ใครมันจะรอดได้
ไวจัดไวจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตะลุงมันเหยียบตูดกู
อือหือโอ้โห
เราไปวิ่งบังเองกันมองยากใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห
โอ๊ยจะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยชัด
อ้วกเอง
โคตรสุด
เฮ้ยไกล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 อยู่ไกลอยู่อุ้ยไม่ไกลละ
อุ้ยผมพลาดได้หลายทีอยู่หรือเปล่าผมพลาดได้ประมาณ
ไม่เร็วไม่เร็ว
โอ้ย
3-4 ที
ไม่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 
ชิบหายแล้วกูจะตายไอ้เหี้ย
ไม่พี่พลาดได้อยู่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
โอเคตายละ
โอ้
นั่น
ไม่ได้ฟิวไม่ได้ฟิว
ไม่หมายถึงว่ามันชนได้แค่4 ทีไง
ใช่ใช่
ฟาลูตาย
โอ้ยนิดเดียวจะถึงทางออกอีกอะ
อ๋อ